พื้นที่แถวนี้สมัยก่อนมีหมูป่าเยอะครับ แล้วหมูป่าเนี่ยมันชอบเอาตัวไปสีกับต้นไม้ไม่รู้ทำไมนะ สีจนกระทั่งเปลือกต้นไม้ลอกเลย จึงเป็นที่มาของชื่อตำบลนี้ว่าตำบล หมูสี ส่วนเขากังหันนี่ก็มีเรื่องเล่าจากนายช่างว่าตอนเด็กๆ ขึ้นไปหาของป่ากับแม่ เสร็จแล้วเจอฝูงลิงมาครับ โอ้ยจะมาแย่งของ ก็ก็เลยเอาไม้นะครับขว้างไปเอิญไปโดนลิงครับ ผลปรากฏว่าลิงไป แต่เด็กน้อยกับแม่ไม่สามารถลงจากเขาได้ครับ เห็นรถอยู่ข้างล่างเห็นหลัดๆเนี่ย แต่เดินไปเดินมาตั้งหลายนาทีไม่สามารถจะลงจากเขาได้เลย แม่นายช่างจึงทำการกราบขอขมาเจ้าพ่อเขาใหญ่ นั่นแหละครับ ปรากฏว่าลงเขาได้ทันทีเลย เจ้าพ่อเขาใหญ่เป็นที่นับถือของชาวบ้านแถวนี้มาก ผมเองก็ไปกราบท่านหลายครั้งแล้ว แน่พูดจบก็มาทันทีเลยนะครับนายช่างเอ